โรคไข้เลือดออกเนี่ยนะครับเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกีนะครับซึ่งไวรัสเดงกีเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ สี่ สายพันธุ์แพร่โดยยุงลายนะครับก่อให้เกิด การติดเชื้อไข้เลือดออก ซึ่งเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญมากของโลกนะครับเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกถึง สี่ร้อย ล้านราย จะมีผู้ที่แสดงอาการรุนแรง สองแสนห้าหมื่น รายนะครับแล้วก็ในจำนวนนี้จะมีผู้เสียชีวิตถึง สองหมื่นห้าพัน รายต่อปีครับ ตั้งแต่ยุงกัดเราใช่ไหมครับ ยุงเขาก็จะปล่อยเอาไวรัสเดงกีนะเข้าสู่กระแสเลือดของเรา แล้วไวรัสเนี่ยมันก็จะมาจับกับเซลล์เม็ดเลือดขาวของเรานะครับ แล้วมันก็จะปล่อยเอาสารพันธุกรรมเข้าไปเพื่อเพิ่มปริมาณไวรัสมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นล้านๆตัวเลย พอเพิ่มปริมาณมากขึ้นปุ๊บเราก็ไม่สบายเราก็จะมีไข้สูง แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเกล็ดเลือดของผู้ป่วยเนี่ยจะลดต่ำลง เพราะว่าไวรัสจะสร้างโปรตีน ที่เหมือนกับเลียนแบบเกล็ดเลือดของเรา ฉะนั้นร่างกายเราพยายามทำลายไวรัสปุ๊บ พอทำลายไวรัสก็คือทำลายเกล็ดเลือดตัวเองไปด้วย เกล็ดเลือดก็จะลดลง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  จนกระทั่งสู่มันอันตรายมาก เพราะเกล็ดเลือดเนี่ยจะเป็นตัวทำให้เลือดแข็งตัว แต่ถ้าไม่มีเกล็ดเลือดปุ๊บเลือดก็จะไม่แข็งตัว มีอะไรเลือดออกนิดหน่อยมันก็จะออกไม่หยุด ยิ่งเป็นรุนแรงมากขึ้น ก็เลือดก็ไม่สามารถไปเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญสำคัญต่างๆได้ ก็จะ เสี่ยงมากต่อการเสียชีวิตครับ อย่างถ้าสมมุติว่าเราติดเชื้อไวรัสไข้เลือดออกสายพันธุ์ที่หนึ่งนะครับ ร่างกายก็จะมีภูมิต้านทาน ถ้าติดสายพันธุ์เดิมจะไม่เป็นไร แอนติบอดีไปยับยั้งได้ แต่ถ้าครั้งหน้าไปติดสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ที่สองเนี่ยครับ แอนติบอดีของร่างกายต่อสายพันธุ์หนึ่งเนี่ย มันจะไม่สามารถยับยั้งสายพันธุ์ที่สองได้ การรักษาที่ดีก็คือทำยังไงที่จะให้เชื้อเนี่ยมันหมดไปนะครับ ก็คือต้องมียารักษา นะครับ ไม่ใช่การรักษาตามอาการ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่มียารักษาไข้เลือดออกนะครับ ทำให้นักวิจัยทั่วโลกเนี่ยพยายามที่จะพัฒนายาที่สามารถยับยั้งไวรัสไข้เลือดออกได้ทั้ง สี่ สายพันธุ์ ซึ่งทีมวิจัยของเราเนี่ยก็เป็นทีมหนึ่งนะครับ ที่พัฒนายาชีวภาพที่ชื่อว่า แอนติบอดีมนุษย์
งานวิจัยแอนติบอดีมนุษย์สำหรับรักษาไข้เลือดออก เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยคณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับมหาวิทยาลัยโอซาก้า ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่น หรือ เจ ไอ ซี เอ ในการศึกษาวิจัยการใช้แอนติบอดีมนุษย์ รักษาการติดเชื้อไวรัสไข้เลือดออก ต่อมาได้จัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการวิจัยแอนติบอดี และร่วมกันค้นคว้าจนประสบความสำเร็จ
ยาชีวภาพแอนติบอดีมนุษย์ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยเป็นยาชีวภาพที่สามารถจะยับยั้ง ไวรัสไข้เลือดออกได้ทั้ง สี่ สายพันธุ์นะครับ โดยยับยั้งได้ถึง เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งวิธีที่เราพัฒนาเนี่ยเป็นวิธีที่เรียกว่าเราสร้างแอนติบอดีมนุษย์ขึ้นมาครับ เราก็เก็บตัวอย่างเม็ดเลือดขาวของผู้ป่วยไข้เลือดออกมา แล้วเราก็เอาเม็ดเลือดขาวผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ยมารวมกับเซลล์เนื้องอกชนิดใหม่ที่ชื่อว่า Spimax Cell ได้เป็นเซลล์ชนิดใหม่ ที่ชื่อว่าเซลล์ไฮบริโดมานะครับ เราก็มาคัดเลือกว่าเซลล์ไหนเนี่ย สร้างแอนติบอดีมนุษย์ที่สามารถยับยั้งไวรัสไข้เลือดออกทั้ง สี่ สายพันธุ์ครับ จนในที่สุดเนี่ยเราได้แอนติบอดีที่ดีที่สุดในการยับยั้งไข้เลือดออกทั้ง สี่ สายพันธุ์เนี่ย มา สามตัวนะครับ เราก็ทดสอบต่อไป ว่าแอนติบอดีมนุษย์อันนี้เนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อไวรัสไข้เลือดออกที่ก่อโรคจริงๆได้ไหมนะครับ เราก็เอามาทดสอบ กับเชื้อที่ก่อโรคในเมืองไทยเนี่ยยี่สิบ ตัวอย่าง ก็พบว่าแอนติบอดีของเราเนี่ยยับยั้งได้หมดเลยครับ
ผลการวิจัยแอนติบอดีสำหรับการรักษาโรคไข้เลือดออก ได้ทดลองในลิงมาโมเสสแล้ว พบว่าแอนติบอดีสามารถทำลายเชื้อไวรัสไข้เลือดออกได้หมดภายใน สอง วัน ในขณะนี้ทางทีมนักวิจัยได้จดสิทธิบัตรไว้แล้วใน สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก
เป้าหมายสูงสุดก็คือต้องการที่จะ สร้างเพื่อใช้ ในคนในมนุษย์นะครับ ซึ่งการที่จะใช้ในมนุษย์ได้เนี่ยยานั้นนะครับต้องผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยา ซึ่งถ้าจะทำต่อไปก็คือต้องไปผลิตในโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี เพื่อที่จะได้แอนติบอดีมนุษย์ที่ผ่านมาตรฐานแล้วเราก็จะสามารถนำไปทดสอบในคนได้ต่อไปครับ ประโยชน์ก็คือจะได้ยาตัวใหม่ที่สามารถยับยั้งไวรัสไข้เลือดออกได้ถ้ามองในแง่ของ ประเทศไทยตอนนี้ต้องการจะเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ คือพัฒนาอุตสาหกรรมยาของตัวเองที่จะสามารถขายได้ทั่วโลกเนี่ยเราก็เป็นการสร้างนวัตกรรมยาชีวภาพตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราสามารถมียารักษาไข้เลือดออกตัวแรกของโลกขายได้ทั่วโลกนะครับ ก็สามารถสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับประเทศชาติเราได้นะครับแต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือสามารถลดอัตราป่วยอัตราตายจากไข้เลือดออก ซึ่งอันนี้เป็นเรียกว่าเป้าหมายสูงสุดของเรานะครับ